แม่นแม่เป็นจังได๋ก็คันสีเพิ่งขึ้นนี่คันได้สีนี่ให้ว่าคันเว้านำคนเลยแม่นบ่แม่
แม่นแม่นแม่นอีหลี
ลูกสาวเพิ่นบ่อยากสีไปทำงาน
ลูกสาวนี่จนบ่อยากสีไปทำงานคนคุยนำ
โอ้ยอันก้อนสิสีอันเพิ่งอันปู่บุญมีมันสิบ่ได้งุ่มปากไว้พุ่นว่าแม่ก่อนเฮาสิไปเจรจากับไผ
ย่านอยู่
เออเฮาก็บ่ได้อันแม่ก็บ่โทรมาหาพรสิ2ปีแล้วเด้นี่เนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
โอ้แสดงว่าเล่านี่บ่ธรรมดาเนาะแม่เนาะปู่บุญมีนี่เนาะ
แม่นดีดีของเพิ่นเพราะว่าพากันประหยัดใช้ไงตอนนั้นบูชามาอันสามตลับ
โอ้
ตลับหนึ่งเพิ่นเอาใส่ถุงเสื้อเอาไปขายของเพิ่นเฮ็ดเฮียบัดนี้เสียดายหลาย
เออ
โอ้ยก็เลยเหลือสองอันไง
อันนี้เพิ่นเฮ็ดตลับใหญ่แม่ตลับใหญ่มันก็เลยแล้วบัดนี้เพิ่นสวดคักหั้นนะแม่งวดนี้สิบ่ได้สีแล้วงุ่มปากไว้เด้อแม่เด้อบ่ฮอดบ่อนที่สิบ่ฮอดผู้ที่สิเว้าเฮานี่อย่าฟ้าวเว้านำเขาหั่นนะแม่
อืม เดี๋ยวเอาจักตลับ ตลับหนึ่งเนาะเอาสองว่าสั่นแม่พร
โอ้เอาสอง
เดี๋ยวหนูสิส่งไลน์ให้แม่พรเด้อ
ค่ะค่ะได้ค่ะส่งไลน์มาแล้วก็
โอ้ย มื้อวันที่15บอกในเด้อคันใดตัวดีนั่น
โอ้ได้แม่โอ้ให้ว่าอันซ่อนหลายเนาะอันสีเผิงงวดที่แล้ว2ปีที่แล้วก็คักแม่นบ่แม่อันนี้แม่โทรจากไสบัดนี้แม่ฮู้ลูกแม่มแต่ว่าแม่ทองคำไว้ได้นี่น่ะ
ใช่ใช่หนูโซ่อยู่กรุงเทพหนูอยู่กรุงเทพดิ
โอ้เพราะว่า2ปีแล้วที่บูชาไปนี่ประหยัดใช้แม่นบ่แม่
แม่นประหยัดใส่ยันมันเหมือดก็ยังว่า
โอ้ยค่ะเอาเป็นบุญเนาะแม่เนาะ
รอบก่อนนั่นบูซ่ามานั่นมันเงินเป็นเงินกว่าดิบูซ่าของอันนั้นอันนี้มานั่น
ค่ะโอ้ยเบิด
ดี
เออเบิดมันเงินหมื่นกว่าเลยเนาะแม่เนาะโอ้ยแสดงว่าด้วยความศรัทธาเนาะแม่เนาะ
โอ้ยหนูนับถือหนูมาข้างนี้
ค่ะค่ะโอ้ย
หนูเสียผู้ใดสิว่าเพิ่นบ่นี่ก็สร้างหนูนับถือหนู ใส่ไปนี่โอ้ยบ่ต้องเว้าเลยยะแม่นพระอันนั้นคือการพระอีหยังก่อนที่เพิ่นเฮ็ดนั่นขุนแผนนั่น
เออเออค่ะแม่นแม่น
ก็ดีดีบ่ขาดตัวจักเทื่อผู้ใดบ่เสียสั่งแม่มัน
เออเออบัด
หนูนี่นกก็สิออกขายของนกหาปูมีอย่างเดียวมาเด้อปูไอ้ว่าซั่น
ค่ะ
หาข้าวน้ำมากินก็ขายของดีดีแม่พร
โอ้ค่ะโอ้ยแม่เว้าแล้วขนคิงพรลูกเอิ้นแกว่าอันซ่อนแต่ว่า FC เรานี่กลับมาบูชาเราบ่หน่อยได้แม่จังอันคุณแม่ที่เราได้ขุนแผนไปเมื่อคืนนี้เรา
เออเออ
สั่นไหลจนบ่กล้าโทรหาพรแล้วว่ารถเราพลิกขวมสองตลบกลับมาคือเก่าคนบ่เป็นหยังแต่ว่าเพิ่นมีขุนแผนอุ้มไก่ปู่บุญมีอยู่แม่เพิ่นว่าน่ะโอ้ยเพิ่นว่าแม่ก็พ่ออยากไห้อยากฮ้องว่าซั่นดีใจหลายเจ้าของบ่เป็นหยังพลิกแล้วจังได๋จังกลับมาคือเก่าเจ้าของก็บ่บาดเจ็บพร้อมแม่แม่
นี่เห็นบ่
จังว่าแล้วลูกได้อัดคลิปเราไปอยู่พอดีแล้วโทรหาคือแม่นี่แหละลูกก็เลยอัดคลิปเราไว้นะ
เออนั่นล่ะดีอีหลีแม่พรอันยังว่าผู้ใดสิว่าจังใดเพิ่นก็สร้าง
ค่ะ
เฮานับถือเออนะเพิ่น
ค่ะ
ผู้จังนึงสิไปนั่งอยู่กับงูใหญ่ได้สิสิบ่กลืนตายสิ
ค่ะจังว่านั่นแหละแม่จังว่าคัก
ผู้ใดบ่เสียดังแม่มัน
อ่ะลูกก็ว่าอยู่ได้แม่ลูกก็ว่าอันของดีมันต้องเป็นจังซี่ล่ะแม่คนสิมองข้ามนะล่ะมันในผู้ที่เพิ่นศรัทธาเพิ่นก็รวยเพิ่นก็ พรเป็นผู้เป็นคนมาคู่มื้อนี่ก็ย้อนเพิ่นเนาะ เฮาก็บ่กล้าลบหลู่เพิ่นเนาะแม่เนาะ เฮาก็ได้ดีย้อนเพิ่น
แม่น เพิ่นสิเป็นจังได๋ก็ซ่าง
ค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่จังได๋ลูกสิส่งเลขให้เด้อ แม่ก็ทักมาเด้อ แม่ทักมาทางไลน์ให้ลูกเด้อค่ะ
เดี๋ยวแต่ลูกสาวมันส่งอันนี้ให้ส่งที่อยู่ให้
ค่ะ ค่ะ ได้ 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 ค่ะ ค่ะ
เออ นำกัน
ค่ะ เพราะว่าลูกเปลี่ยนเลขบัญชี มันสิเป็นของไทยพาณิชย์ เดี๋ยวลูกสิส่งบัญชีใหม่ว่าให้ลูกสาวทักมาว่าขอเลขบัญชีแม่พรหน่อย
จ้ะ
บูชาสีผึ้งสองตลับเด้อแม่เด้อ
ได้ ได้ แม่พร ได้ ได้
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวมื้อเลขออกสิไปโทรหาอยู่ดอก
ค่ะ มื้ออื่นยามมื้อแลงเฮาสิทำพิธีขอเลขยามแลงค่ะ คนก็สิมาตุ้มมาโฮมหลายอยู่ดอกแม่ค่ะ
อุ้ย เป็นบุญ เป็นบุญแม่พรเนี่ย
ค่ะ ว่า ค่ะ
โอ้ย จ้ะ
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 ธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรูปัง ธัมมรูปัง สังฆรูปัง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 
ปลุกเสกของนะพี่น้องเด้อ ปลุกเสก
ขอให้ลูกสาวหรือญาติโกโหติกา ญาติธรรม กัลยาณมิตรทางเมืองบาดาล ทั้งหมดในผืนปฐพีนี้ จงมาบันดลบันดาล อนุโมทนา อุดหนุน เชิดชู สิ่งที่ข้าพเจ้าถืออยู่นี้ เกี่ยวกับความสวย ความงาม ขอให้มีความเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา แก่ลูกแก่หลานด้วยนะ เอาล่ะ เดี๋ยวลูกสาวเมืองบาดาล เมืองบางบด ค่ะ เขาเจ้าสิมาอุดหนุนจุนเจือ ไม่ใช่มนุษย์นะจ๊ะ จ้ะ เขาจะจำแลงแปลงกายเหมือนมนุษย์มาซื้อได้ล่ะ
ค่ะ
ของแท้ได้ว่าอยู่นี่
ค่ะ
เพิ่นสิซอยบันดลบันดาลให้เด้อ
ค่ะ
ถ้าอยากติดต่อเด้อจ้ะ นี่คือเบอร์โทรของบ่ฮู้จักเด้อจ้ะ
ค่ะ
ติดเบิ่งเอาเบอร์โทรเพิ่นเด้อจ้ะ เบอร์โทรเจ้าของอัน ความงามจ้ะ
ค่ะ
งาม ผู้ใดได้ไปทา บ่ว่าแต่นักร้อง นักแสดง นักดนตรีนะ
ปู่วางไว้นี่ก็นำก็ได้ค่ะ สิได้เห็น
อันนี้ให้แล้ว
ค่ะ โอเค
อันนี้ให้แล้ว
ค่ะ ชัดเจน ค่ะ โอเค
นักร้อง นักดนตรี นักแสดง หรือติดต่อธุรกิจการงาน ผู้สวยแล้วก็สวยเลย เอาไปเฮ็ดหยังกะซ่างที่ผ่านมือหลวงพ่อมี เอาไปลองดู นักแสดง นักดนตรี เอาไปทาลองเบิ่งเด้อ
ค่ะ
ท่านจะเป็นบุคคล เป็นนักร้องนะจ๊ะ ก็จะเป็นนักร้องอมตะ หรือนักร้องยอดนิยมจ้ะ
ค่ะ
นี่จุดนี้เด้อ
ค่ะ
ติดต่อราคาของกระเจ้ารถ
ค่ะ
หลวงพ่อมีประกาศทาหลวงอยากเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากเป็นคนสองซิม
ค่ะ เป็นคนสองซิมเนี่ยมันเป็นจังไดปู่
กระเทย
ค่ะ โอ้ กระเทยติปู่
แม่นกระเทย
บัดนี้ปู่คะ บัดนี้อยากฮู้พุทธคุณทางด้านสีเผิ้งเนี่ย บัดนี้เขาเจ้านี่ สะออนหลายสีเผิ้งปู่นี่
จ้ะ
นี่ฟังจากปากคุณแม่ที่อยู่กรุงเทพฯนี่ ลูกสาวลาวสีแล้วนี่ จนขี้คร้านเว้านำคน
เป็นหยังคือว่าซั่น
โอ้ย เพิ่นว่าขายของก็ขายดีเป็นตาหน่ายเด้ บัดนี้เรามีเอฟซีที่เพิ่นยังบ่เข้าใจว่าสีเผิ้งปู่นี่เป็นหยังค่อยราคานี่ อยากให้เพิ่นรู้จักว่า กว่าสิร่ำเรียนมา กว่าสิได้มาใช้วิชานี่ให้คนเอาไปค้าไปขายก็ดี เสี่ยงโชคก็ดี กีบบ่าวกีบสาวก็ดีจังซี้นะปู่ เป็นจังใดก็มันคือคักคือแน่แท้ปู่ เว้าสู่ปันสู่ลูกหลานฟังจักหน่อยแหน่เจ้าค่ะ
ว้าย มันบ่แม่นว่าธรรมดาเด้อคาถา
ค่ะ
เว้าดูแท้เด้
ค่ะ
นั่งขี้ก็เว้า เดินก็เว้า นอนก็เว้า จนปากออกฮ้อนพุ้นเด้
ค่ะ
เพราะอยากให้คาถามันขลัง มันสมัง เพื่ออยากให้ผู้ที่เอาไปใช้นั่น
ค่ะ
มันเกิดเม็ด เกิดหน่วย เกิดผลอีหลีมาจาก
ค่ะปู่
ให้มันเกิดความเข้มอยู่ในตนในตัวของมัน
ค่ะ
บ่แม่นว่าสิมาอาบาบาเพียงอย่าเฮ็ด อย่าทำ มันบ่แม่นเด้
ค่ะ
บ่แม่นครูบาอาจารย์ที่ว่าจะขอโทษเด้อจ้า
ค่ะ
ถ้าเว้าบ่ดูเกิดมลทิน บ่มีความขลังคาถานี่เด้อ
ค่ะ
ไปถามครูบาอาจารย์ซะยังไงได้ เว้าดู พูดดู จ่มดู สวดดู แฮงขลัง มื้อละล้านล้านคำแฮงขลัง
ค่ะ
สิมา 108 แต่ 108 ก็นั่งขลังแค่ 108 เนาะ
ค่ะ
เฮ็ดจังได๋บัดนี้
อันนี้มัน
ลูกหลานจะเอาไปใช้ก็ มันก็เกิดความขลัง
ค่ะ
มันก็สิเป็นสุนทรีปาณินัง สารนังวดี ไมหังปีนะยะตังมะนังตีติ คนก็สิมีเมตตากรุณามุทิตาแก่เฮา
ค่ะ
ผู้ที่เว้าได้เพิ่นครอบฟ้าดินมาไว้เบิดอะเด้
ค่ะ
ให้มีความเมตตา ปู่พระอินทราเทวราช ปู่พระพรหม ปู่พระนารายณ์ ปู่พระอิศวรนี่
ค่ะ
คาถานี่เด้
ค่ะ
เพิ่นดูแลอยู่ เมื่อเพิ่นดูแลแล้ว ถ้าปู่เพชรพญาธรเพิ่นมามองเบิ่งแล้ว โอ้ มันคือบ่ได้รับอนุญาตจากกู เพราะว่าเพิ่นสูบออกขึ้นเมือ
โอ้ ค่ะปู่
มันก็จืดกระจางไปเด้บัด อันนี้บ่จืดบ่จาง หลวงพ่อมีแล้วบอกว่า เมตตาจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอุด นี่ ทุกอย่าง เพิ่นก็บ่เอาไป
ค่ะ โอ้ กว่าสิมาเป็นของดีของวิเศษนี่ก็บ่ธรรมดาเนาะปู่เนาะ
นอนให้ยุงกินนะผู้พุ่น
ค่ะ รุ่นนี้นะคะพี่น้องเด้อ ถ้าแล้วอย่า ถ้าเฮาบ่เจาะจงสิเว้ากับผู้นั้นน่ะ เอามืองุ้มปากไว้ก่อน
โอ้ย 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 จะไปเฮ็ดพลังพลอยดี
ค่ะ
จะเฮ็ดพลังพลอยเด้อ ถ้าจะทดสอบอยากลองเบิ่งบ่สีเผิ้งเด้อจ้า
ค่ะ
เฉพาะผู้หญิงนะ
ค่ะ
เฉพาะผู้หญิงนะ บา เอาอยู่บ่ บอกอยู่บ่ มันสิบ่เป็นกระแส
อุบไว้ อุบไว้
สีเผิ้งอะติปู่
อุบไว้ อุบไว้ซะปู่ ให้มันเป็นเงื่อนงำไว้ก่อน เนาะ
มัดสนเอาซะก่อนบ่
แม่นๆๆ ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าเว้าส่ำนี้ก็สิรู้แล้วล่ะปู่
มันบ่ฮู้ดอก มันปึกขึ้นสิตายอยู่คนนั่นน่ะ มันปึก
เออ ค่ะ สีไปแล้วพี่น้อง ถ้าเฮาบ่พ้อเป้าหมายที่เฮาสิเว้านำนี่ เฮาเอามือปิดปากไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเปิดปากเว้าแท้ๆ เดี๋ยวสิเว้าคืออีนางนี่มันว่า จนสิคร้านเว้านำคนแม่ว่าซั่นว่ามันคักส่ำใด 2 ปีแล้วที่นำหาปู่แล้ว บัดนี้แม่ก็บ่ได้ถ่ายทำรายการของปู่ ลูกน่ะใช้ประหยัดแล้วประหยัดอีกว่าซั่น ดี แต่ว่าตอนอยู่ถ้ำหมาจอกบูชาไปสามตลับค่ะปู่
ฟังเด้อ มึงจะเป็ดมั่วเด้ อันนั้น อันบ่ทันบอกจุดที่สำคัญมันซื่อๆ เด้ย้าน
ค่ะ ค่ะ
เป็นห่วง
ค่ะ
อันแค่ว่าเอาไปค้าไปขายง่ายมือ หรือทำธุรกิจไปเฮ็ดอีหยัง เพราะมันม่วนในจิตในใจของเจ้าของนี่แหม
ค่ะ ค่ะ
ไปขายของก็จาก 5 ก็ไป 10 ก็ยังดี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสิมักบู้นะเนี่ย หลวงพ่อสิบอกพิเศษส่วนตัวนะจ๊ะ
ค่ะ เอาทักมาเนาะปู่เนาะ เดี๋ยวสิบอกเคล็ดลับ
ทักไลน์มาเด้อ ปู่ ค่ะ อันบู้มันเฮ็ดจังใดเนื้อเฉพาะผู้หญิงนะ
ค่ะ โอเคค่ะ ปู่ค่ะ จังใดก็ขอบคุณปู่อีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นดีใจหลาย 2 ปีแล้วแอดว่าซั่น เป็นบุญหูบุญตาที่ได้กลับมาพบมาพ้อกับปู่บุญมีอีกเทื่อหนึ่งว่าซั่นค่ะ
ได้ยินบ่ มือสิหมอนั่น หมอโคยดอนนั่น
ฮะ
หมอโคยดอนเอาสีผึ้งไป
ค่ะ <laughs> ค่ะ อ้าว ค่ะนะ
มีเมียสองคนเหรอจ้า
ค่ะ โอ้ ค่ะ ปรารถนาเงินก็ได้ ปรารถนาทองก็ได้เนาะปู่เนาะ
ไปทางนั้นดอก
ค่ะ
งาม
ค่ะ
เอามาเอาเรียกเงินเรียกทองมาจาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นเงินเป็นทองซะ ไปค้า ค่ะ ไปขายติดต่อธุรกิจซะนักร้องก็เอาไปร้องเพลง
การงาน ค่ะ ให้ประสบ
ร้องเพลงกลางค่ำกลางคืน
ค่ะ
มื้อนี้สายัณห์วอนรุ่งเพิ่นก็มาได้มื้อนี้
ค่ะ
สีปากให้แล้ว
ค่ะ
กลับไปรุ่งโรจน์อีกจ้ะ
กับซุมที่ทำงานกลางคืนนี่เนาะปู่เนาะสำคัญเนาะปู่เนาะ
จ้า จ้า
โอ้ ก็จั่นเพิ่นว่ารับแขก คนเข้าร้านบ่หวาดบ่ไหวสิรับแขกหั่นล่ะปู่ ได้โจไว้พุ้นเด้ปู่ บ่ธรรมดา
มีแขกมาเลเซียคนหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
ผิวดำ ที่หากินทั้งกลางคืนตามช้อปปิ้งนะจ๊ะ
ค่ะ
แถวมาเลเซียจ้ะบอกว่าอาจารย์
ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์มีสีผึ้ง ที่ให้ผู้ มันจะบอกอย่างนี้คนทั้งหมด
ค่ะ
เยอะๆ นะอาจารย์นะ
โอ้ ค่ะ
เออ แขกเยอะๆ นะ รับแขกเยอะนะอาจารย์นะ อาจารย์มีไหม อาจารย์มีไหม มี
ค่ะ
ราคาเท่าไหร่อาจารย์นะ ไม่แพงนะอาจารย์นะ ไม่มีริงกิตมาเลเซียนะ 1,500 1,500 มาเลเซียจ้ะ
โอ้ ค่ะปู่
บูชาไปนำอาตมาเนี่ย บูชาไปนำหลวงปู่ฤาษีโลก อยู่ไทยผิงจ้ะ
ค่ะ
เลยฟัดระเบิดไปจ้ะ
ค่ะ
1,500
ค่ะ มาเลเซียเนาะ
เดี๋ยวนี้หันมันบอกกลับมาเลยว่า เอ้า กูดกูดนาซีฟูน่ะ
ค่ะ